อ๋อบุญโสภาด้วยนะบุญโสภา
ตกใจ
โอเค ครูรุ่ง
ติดเกียร์เลย
ครูคำขวัญครับ
เป็นทีมงานตัว
สังเกตเรื่องครูสารสิทธิ์มีเสียงแสดงว่าเสียงเจ้าของ
เก่งไม่เกิน
กกตนี่ทนไล่นี่กกต
ใจใจเรามี ครูรุ่งครับ
ชี้นำเลยกกตนี่
กกตนี่ขีดนะ
ต้องปรับ
กลาง
คุณครูประถมครับ
เอา เลือกจะฟ้อง
สงสัยครับสงสัยครับ
แล้วมันเป็นเลือกจะฟ้อง
คุณครูรุ่งครับ
ได้
คุณครูรุ่งครับ
10 11 12 13 4 15
คุณครูวิชิตครับ
เลือกจะฟ้องเลือกจะฟ้อง
คุณครูประถมครับ
รอดตัวรอดตัว
เอ๊ะว่าผู้เป็นเลือกเจ้า
คุณครู
เลือกเจ้า
คุณครูสุภัตตาบุญโสภาครับ
รอดรอด
คุณครูรุ่งครับ
เบิด
คุณครูรุ่งครับ
อ้าวยังเหลืออยู่บ่
คุณครูรุ่งครับ คุณครูเมกินครับ